ชื่อผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ชื่อตัวอักษร ตัวหน้าก็คือนอนเน
นอนเนน
นอนเนนเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
เป็นนายทะเบียนพรรค
ซึ่งชื่อคล้ายไทยสร้างไทย
ชื่อคล้ายไทยสร้างไทยเป็นนายทะเบียนพรรคถูกไหม
ใช่ครับ
และทำธุรกิจเกี่ยวอะไรนะ
เกี่ยวกับยานยนต์และปั๊มน้ำมันครับไอ้เจ้าของพรรคนี้พรรคที่ชื่อคล้ายๆพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย ก็มีความสนิทสนมกับ คนที่บุรีรัมย์
คนบุรีรัมย์ต้องเยอะนะ
คนบุรีรัมย์ที่เป็น เบอร์หนึ่งอ่ะ เมื่อคืนในโพสต์ผมเมื่อวานเนี่ยอาจจะมีการสื่อสารผิดนิดนึงเพราะว่า
อืม
ชื่อเนี่ยเขานำไปคล้ายกับพรรคไทยสร้างไทย
อืม
แต่จริงๆอ่ะกกบหคนนี้ไม่ใช่พรรคไทยสร้างไทยเป็นพรรคที่ชื่อคล้ายกัน
อืม
ผมก็เลยอันนี้เดี๋ยวต้องสื่อสารออกไปอีกรอบหนึ่งว่าผมเข้าใจผิดนะตอนแรกคิดว่าเป็นพรรคที่มีสสในสภาแล้วเป็นงูเห่า
ไม่ใช่พรรคไทยสร้างไทย อืม
ซึ่งตอนเนี้ยเมื่อกี้เช็คข้อมูลกันอีกทีหนึ่งอ๋อไม่ใช่ชื่อมันคล้ายเฉยๆ
อืม
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นกรรมการบริหารพรรค เป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองพรรคที่ชื่อคล้ายพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านยานยนต์และปั๊มน้ำมัน
ก็แปลว่าไม่ได้พรรคที่มีสสในสภาอยู่
ตอนเนี้ยคือตอนแรกผมเข้าใจว่าเขามีสสในสภาอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยคือยืนยันแล้วว่าไม่มีเพราะว่า เข้าใจผิดว่าเป็นพรรคของไทยสร้างไทยแต่จริงๆไม่ใช่ไทยสร้างไทย
อืม
ชื่อคล้ายกันเฉยๆครับ
อ๋อ เป็นพรรคที่ชื่อคล้ายไทยสร้างไทย
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนแรกก็เลยเข้าใจผิดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คนละพรรคกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นพรรคที่ขณะนี้ไม่มีสสในสภาถูกไหม
ไม่มีสสในสภาผมเข้าใจว่าพวกนี้น่าจะเป็น เหมือนล็อบบี้ยิสต์
อืม
ติดต่อให้นู่นนี่นั่นหัก มีการคงมีการหักอะไรบางอย่างเพราะว่าไม่งั้นตัวเลขมันคงไม่มาแบบทีละ step อะ10 15 20อะไรแบบเนี้ย
อืม อืม คือวันแรก10แล้วเพิ่มมาในวันเดียวกันเป็น15วันรุ่งขึ้นเป็น 20เลย
ใช่ครับแล้วเช้าอีกวันหนึ่งมาเป็น20
แล้วก็บอกด้วยว่ามีแพ็กเกจด้วยว่าถ้าเกิดถูกไล่ออกจากพรรคแล้วมาย้ายมาอยู่กับเขาเอาไปอีก5
ใช่ครับ
เป็น25แล้วถ้ามาแล้วเนี่ยจะได้เงินเดือนเดือนละ
ใช่ครับ
250,000 เพิ่ม
ใช่ครับ
ถูกไหมและถ้ามา 10คนมีตำแหน่งด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือ
ถ้าหมายถึงว่าถ้าหาเพื่อนมาได้หรือว่าหาคนอื่นมาได้เนี่ยเดี๋ยวมี ตำแหน่งให้ด้วย10คน ครับ
เพราะฉะนั้นเบอร์โทรศัพท์ตอนนี้ก็อยู่ในมือคุณกฤษถูกไหม
ใช่ครับอยู่ในมือผม
ถ้าส่งมาให้ผม search ก็จะได้ข้อมูลแบบเดียวกันใช่ไหม
แน่นอนครับพี่ยุทธเบอร์เนี่ยได้มาจากนาย A เพราะว่าเหมือนกับพอผมปฏิเสธไปเนี่ย
อืม
นาย A เขาก็ไปแจ้งกับนาย B
อืม
ว่าเอ้ยสสเขาไม่เอานะเขาขอผ่านเขา
อืม
อะไรอย่างนี้แล้วสักพักหนึ่งผมอันนี้ผมคิดนะว่าใน
อืม อืม
B เนี่ยเขาก็คง ส่งเบอร์ของนาย A เนี่ยให้กับ ต้นเรื่องก็คือกรรมการบริหารพรรคอันนี้แหละ
อืม อืม
แล้วกรรมการบริหารเนี่ยเขาก็โทรไปหานายเอก็โทรไปคุย
อืม
ว่ามันเป็นรายละเอียดเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
อืมอืม
ครับผมก็เลยขอเบอร์มาว่าเอ๊ะเบอร์ใครผมอยากรู้ว่าใครเนี่ยมาทำเรื่องอะไรแบบนี้เป็นพรรคการเมืองที่อยู่ในสภาไหม
อ่า อืม อืม อืม
หรือว่าไม่ใช่นะครับก็ได้เบอร์มาปุ๊บผมก็ เช็คซึ่งพี่ยุทธก็น่าจะเช็คได้แหละท
อืม อืม
ีนี้พอจะเช็คเนี่ยข้อมูลมันก็ตรงกันก็จะออกมาเป็นชื่อผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ชื่อตัวอักษร ตัวหน้าก็คือนอเน
นอนเนน
นเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง
เป็นนายทะเบียนพรรค
ซึ่งชื่อคล้ายไทยสร้างไทย
ชื่อคล้ายไทยสร้างไทยเป็นนายทะเบียนพรรคถูกไหม
ใช่ครับ
และทำธุรกิจเกี่ยวอะไรนะ
เกี่ยวกับยานยนต์และปั๊มน้ำมันครับ
ยานยนต์กับปั๊มน้ำมัน แล้ว พอเดี๋ยวผมทบทวนตรงนี้นิดนึง ก็คือคุณกฤษได้คุยกับเอคนเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
ไอเบอร์ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ได้มาจากนายเอ
ถูกครับ
ซึ่งนายเอเอามาจากไหนก็ไม่รู้
ใช่ครับคือในเอก็แคปหมายถึงว่าเขาก็แคปเนี้ยเบอร์เนี้ย ที่มันขึ้นในโทรศัพท์เขาอะส่งตัดมาแล้วก็ส่งมาให้ผม
อ๋อ คิดว่าเรื่องนี้เป็นความพยายามที่จะดูดเราให้ยกไว้วางใจให้เป็นงูเห่าจริงๆใช่ไหม
ผมคิดว่าจริงนะผมคิดว่าจริงเพราะว่า จาก ถ้าเกิดมันปั่นผมอะหมายถึงว่าถ้าปั่นกันอะมันก็คงจะจบไปตั้งแต่
อืม อืม
วันแรกแล้วอะ ตั้งแต่ผมปฏิเสธตั้งแต่อะไรแล้วแล้วทีนี้ก็ยังมากันต่อเนื่องแล้วแบบโอ้มันดูน่าเชื่อถือมากแล้วมันประกอบกับ ผมคิดว่าน่าจะมีการ
อืม
ที่จะหาเงินเลือกตั้งท้องถิ่นด้วย
อ๋อมันมีเลือกตั้งท้องถิ่นเทศบาลเหรอ
ใช่ครับที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
อ๋อ
ก็อาจจะมีการแบบเขาเสนอผมมาตัวเลขนึงหักไปสักหน่อยแล้วก็
อัน
ให้ผมมาเท่านี้อะไรเงี้ยตัวเองก็จะมีทุนทรัพย์ไปดำเนินการอะไรของแก
อืมอืมอืม
ครับ
อ่ะทีนี้ผมถามแบบคนที่อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าจริงไม่จริงสักนิดหนึ่ง
ครับ
เพื่อนที่สสตอนนั้นที่โทรมาหรือโทรไปรอบสองตอนนั้นอยู่ในสภาถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ที่คุณกฤษบอกว่าได้กระซิบบอกเฮ้ยมันมีคนอย่างนี้ไว้เดี๋ยวเราวางแผนดีกว่าถ้ามันอยู่ในนี้แล้วมันเดินมาหาหรือมาคุยเราอัดแอบเอาเทปคนนั้นมีตัวตนถูกไหม
ใช่ใช่ หมายถึงว่าคนที่ผมคุยด้วย
ใช่สสพรรคเดียวกับคุณน่ะ
มีครับมีครับ อะไรนะฮะ
สสพรรคเดียวกันถูกไหม
พรรคเดียวกันครับพรรคเดียวกัน
ใครตอนนั้นเขาจะได้เป็นพยานได้ว่าเฮ้ยตอนนั้นมันมีเหตุการณ์นี้จริง
อืมอืม
รองเลขาธิการพรรคภาคตะวันออกครับสสพงศธร
อ๋อสสพงศธรใช่ไหม
ค่ะ
ครับเป็นสสระยองด้วยกันเนี่ยแหละครับ
เอาจริงๆเมื่อวานนี้กูก็เขียนไปด้วยแล้วล่ะแต่ว่ามีอีกมุมหนึ่งก็บอกรัฐบาลเสียงท่วมท้นแล้วจะไปทำทำไมคุณจะว่าไง
ก็ผมคือคำถามแรกผมก็คิดแบบนี้เลยฮะพี่ยุทธตอนที่เขาติดต่อมาเนี่ยผมก็ตอบเขาไปเลยบอกโอ้ยเขามีรัฐบาลมีเสียงตั้ง300กว่าจะมาต้องการเสียงผมไปทำไม
อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรประเด็นนี้ผมเขาก็บอกว่ามันมีอย่างนี้จริงๆส
อืม
สว่ายังไงอะไรเงี้ยผมบอกว่า
อืม
ผมก็ปฏิเสธแต่ว่าผมก็ไปนั่งคิดนะว่าโอเคแหละถ้า
อืม
มันมีสักคนหนึ่งของพรรคเนี่ยของพรรคประชาชนเนี่ยไปทำอะไรแบบนี้เนี่ยผมเสียหายทั้งพรรคนะครับ
อืม อืม อืม
ความไว้เนื้อเชื่อใจความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนนี่คือไม่เหลือเลยนะ
อืม
หมดเลยคือผมว่ามันได้ประโยชน์มากกว่า
อืม
การต้องการตัวผมอะเอาง่ายๆผมว่ามันเป็นการ ทำร้ายกันทางการเมืองมากกว่าเขาใช้เงิน20 ล้าน30 ล้านแต่เขาทำลายพรรคการเมืองพรรคหนึ่งได้เนี่ย
อืม
ผมว่ามันคุ้มแสนคุ้มนะ
ก็หมายถึงดิสเครดิตพรรคประชาชนนี่แหละว่าลูกพรรคตัวเองยังคุมไม่ได้เกิดงูเห่า
ใช่ครับใช่ครับ
หลังจากนี้ถ้ามีคนบอกเอ๊ะ คนที่ติดต่อจะโอ้โหส่งแคปส่งข้อความขนาดนี้เหมือนมีหลักฐานเลยเดี๋ยวคุณกฤษจะตอบว่ายังไงไอ้ฟากที่ไม่เชื่อก็บอกไม่จริงหรอกใครติดต่อแบบนี้จะยอมทิ้งหลักฐานขนาดนี้ส่งเป็นข้อความ
อืม อืม
คุณกฤษจะตอบว่ายังไง
อืม ก็จริงๆมันก็คิดได้แหละครับว่า บางคนก็มันก็มีคนบอกว่าผม เอ้ยสร้างเรื่องเองหรือเปล่า
อืม อืม
สร้างเรื่องเองหรือเปล่าทีนี้
อืม
ผมก็บอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสร้างเรื่องทำไมแล้วก็หลังจากที่ผมโพสต์ไปเนี่ย
เออ
เพื่อนเพื่อนที่เป็นลูกของเพื่อนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็โทรมาบอกโอ้สสอย่างนี้
เออ
เดี๋ยวผมไอ้นี่แน่เลยอะไรเงี้ยผมบอกพี่ไม่ต้องกังวลหรอกผม
อืม
ไม่เปิดชื่อพี่หรอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้สังคมต้องรับรู้ว่ามันไม่ควรจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ส่วนคนที่เขาเกี่ยวข้องอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาก็ต้องรับผิดชอบอ่ะเขาก็ต้องแบบ
อืม
ได้รับผลกระทบอะไรบ้างเพราะว่าคุณทำแบบนี้ มันทำลายการเมืองใช่ครับ
อืม แล้วก็ยืนยัน ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงว่าถูกทาบทามไปงูเห่าจริงๆนะ
ครับ
เพื่อจะดิสเครดิตการทำงานของพรรคฝ่ายค้านคือพรรคประชาชน
ครับ
ถ้าหลุดไปคนเดียวก็จะมีผลละในแง่น้ำหนักทางการเมืองถ้ามองในมุมนั้นนะ
แน่นอนครับพี่ยุทธแน่นอน
เพราะฉะนั้น
แล้วมันมี อีกประเด็นหนึ่งที่เนี่ยเมื่อกี้ทีมงานเพิ่งหาข้อมูลมาให้ว่าไอ้เจ้าของพรรคเนี้ยพรรคที่ชื่อคล้ายๆพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย
คือ เออ เออ
ก็มีความสนิทสนมกับ คนที่บุรีรัมย์
อืม
อาจจะเป็นเรื่องการปรับครม.ด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจนะเป็นประเด็นที่ ต้องการเสียงสสเพิ่มหรือว่าไปต่อรองทางการเมืองด้วยเหมือนกัน
อืม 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 คนบุรีรัมย์ต้องเยอะนะ
ก็ <laughs> นั่นแหละครับคนบุรีรัมย์ที่เป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ
ฮะ หมายถึงผู้หญิงคนนี้ที่เป็น นายทะเบียนพรรคการเมืองพรรคนี้เนี่ย
ไม่ นายทะเบียนเนี่ยผมว่า ทีมงานผมใช้คำว่าเจ้าของพรรคก็น่าจะเป็นหัวหน้าหรือเปล่า
อืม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 
น่าจะเป็นหัวหน้าพรรคนี้แหละอาจจะมีความสนิทสนมกับ
อ่า
คนที่บุรีรัมย์
ทางคนทางบุรีรัมย์
เดี๋ยวอันนี้เป็นข้อมูลที่ทีมงานคุณหามาอันนี้เดี๋ยวรอติดตามตรวจสอบกันต่อ